สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถ4ล้อนะคะ NKR 100เอ้ย NKR เครื่อง88แรงนะจ๊ะ
เอายับเข้ามาใกล้ๆบัดนี้มา
ฉันลืม นี่คันนี้เนาะค่ะเนาะ
นะครับ หลังจากกินข้าวง่ายแล้วกินข้าวเช้าแล้วนะครับเอา
เช้า
สำบายดีครับพี่น้อง นะครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับตรงกับวันที่14กุมภาพันธ์2568นะครับตรงกับวันวาเลนไทน์วะดิตากล้องว่าแม่นวะ
เอ๊ะเพิ่นว่าแม่นค่ะ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์เจ้าสิให้หยังข่อย
จักเดี๋ยวก็สิให้ผู้บ่าวข่อยพู้นล่ะเนาะ ผู้บ่าวข่อยก็มีแหม่
โอ้ยกูเงึดไหล เอา นะครับมื้อนี้น้ำกระโกตุกนะครับนำเสนอเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็น Isuzu NKR นะครับเป็น Isuzu NKR เป็นรถ4ล้อนะครับทะเบียนแบบไม่ติดเวลานะครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้กำลังมองหานะครับรถบรรทุกนะครับแต่ป้ายทะเบียนปิกอัพนะครับใช้ใบขับขี่รถกระบะนะครับใส่ใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลธรรมดานะครับบ่ต้อง โอนบ่ต้องใส่ประกอบการนะครับพี่น้องโอนแบบรถกระบะนะครับใช้กติกาแบบรถกระบะเด้อนะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที 2537 เป็นตัวบักสั่งลุยหน่อยนะครับเป็นตัวสั่งลุยน้อยนะครับรถคันนี้ผู้ใดเคยติดตามโกตุกนะครับโกตุกเอามาขายทีหนึ่งแล้ว นะครับให้กับพี่กับน้องนะครับบ้านใกล้ๆกันนี่แหละในตำบลเดียวกันนี่แหละนะครับรถเพิ่นเอาไปใส่นะครับขนหญ้าขนยูนะครับแต่ว่าใส่ไปใส่มาแล้วมันคือสิขั้นหน่อยเถอะโกตุกเพิ่นเอาว่าอยากได้ขั้นใหญ่เอา
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นขั้นใหญ่นะครับเอาขั้นหน่อยกลับขึ้นมาไว้นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้องนะครับรถคันนี้นะครับเกิดเป็น
แล้วเปิดเท่าไหร่ค่ะ
เปิดราคาอยู่ในราคา
ราคาก่อน
155,000 บาทเท่านั้นบ่ขายเพราะ160,000ดอกบ่เปิดเพราะแสนขาย155,000แต่ว่าต่อรองพูดคุยกันได้อีกครับพี่น้องนะครับเอา
ค่ะ
นะครับอย่าฝ่าฟ้าว่าแพงแท้ถือแท้มาเบิ่งใกล้ๆสักก่อนนะครับ
อ่ะ
สีสันวันนะนะครับเกิดเป็นรถบ้านะครับรถคันนี้ไม่เคยทำสีแม้แต่จุดเดียวแม้แต่ครั้งเดียวนะครับทุกส่วนในรถคันนี้เป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับทุกส่วนทุกชิ้นส่วนเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดแม้กระทั่งกระจกส่องหลังนะครับกระจกส่องหลังนะครับกระจกหน้านะครับเป็นเดิมโรงงานบ่เสียมาเบิ่งไกลๆตากล้องนะครับนี่คือนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับทนทานเย้ยกาลเวลานะครับอันนี้คือเป็นจะมีในรถอีซูซุสั่งลุยเท่านั้นนะครับเป็นรถบรรทุกสั่งลุยเท่านั้นบ่ว่าสิสั่งลุยหน่อยสั่งลุยไงนะครับอันบักนี้สั่งลุยหน่อยนะครับทนทานเย้ยกาลเวลานะครับจากอีซูซุเอลนะครับพี่น้องนะครับทนทานเย้ยกาลเวลานะครับขอบริมคือรถคันนี้นะครับเป็น เดิมทุกชิ้นจากโรงงาน ใส่คำว่าเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับยกเว้นยาง มันเปลี่ยนอะไรเที่ยวเราละ
ค่ะ
นะครับพี่น้องเอานะครับเข็มไม้หน่อยๆนะครับเข็มไม้น้อยๆนะครับไม่มีนะครับว่ามีผุแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับไม่มีผุแม้กระทั่งจุดเดียวว่าเบิ่งเก๋งภายในน้ำกัน นะครับพี่น้อง นะครับเอาเบื้องยางก่อนนะครับยางเป็น
เอาอย่าง
Bridgestone ทั้ง4เส้น
ค่ะ
นะครับเป็นยาง Bridgestone ทั้ง4เส้นนะครับเป็นยางเกต50ขอบ15เด้อนะครับเป็นยางเกต50ขอบ15โอเค
อย่าง
เนี่ยบ่ฟังเสียงน้ำกันบ่
บางดีค่ะ
เนี่ย บางนะครับบางทุกมิตินะครับเดิมสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถคันนี้นะครับเอาเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องนี่นะครับสติ๊กเกอร์นี่ครับยังอยู่นะครับยังอยู่ครบนะครับเก๋งภายในนะครับอยู่ครบทุกชิ้นอยู่ครบทุกอย่างครบแล้วสวยด้วยนะครับครบแล้วสวยด้วยนี่เบื้องพื้นนะครับพื้นนะครับพื้นนะครับเดี๋ยวเสียว่าโกตุกตัวอีหลินหรือตัวอีหลีนะครับพี่น้องนะครับเบื้องดูนะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นกิฟนี่นะครับตัวปักตัวนี้เหลือหมดทุกอย่างนะครับยังหมดทุกแนวนะครับพี่น้องบ่มีขาดเหลือเสียล้นจักอย่างครับเบาะก็ยังสวยอยู่นะครับเบาะยังสวยอยู่นะครับแม้กระทั่งวิทยุยังไม่เคยติดเลยรถคันนี้นะครับรถวิทยุยังไม่เคยติดมาจากโรงงานมาอย่างไรจังสันเลยครับพี่น้องนะครับเอา
บล็อก บล็อกสวยนะคะ อันนี้ก็หยดจักหน่อยนะคะเด้อบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะไปติดไหมเดี๋ยวโกตุกสิจัดรายละเอียดให้ไหมยังรถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามาดูดิการปิดประตู
ค่ะ หยดสิจักหน่อยอยู่ ปิดเบิ่งดู
นะครับนี่แก็บจะมาปานสาวซ้ำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้านะครับ
เดี๋ยวนี้แม่จ้ำก็แจบแล้วค่ะ
นะครับแม่จ้ำกับแก็บทีเดียวดิ
แม่นค่ะ
มันมีแนวเหตุให้แก็บบอกเกี้ย
บ่คือสมัยก่อนเด้อค่ะเด้อ
นะครับขอบนะครับซุ้มประตูไอ้ขอบกระบะเป็นขอบกระบะริมใหญ่นะครับเลี้ยวลอยนะครับมีห้อยเนี่ยนิดหน่อยนะครับแต่เก็บทั้งรางนะครับตามอายุการใช้งาน
นี่ ค่ะ แต่ว่าบ่มีผลการใช้งานนะคะเด้อ
บ่มีผลกับการใช้งานบ่มีหยังเพราะว่าไม้ข้างในยังดีนะครับพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กนะครับคัสซีนี่สวยมาก
เอาเบิ่งคัสซีก่อนนะปัง คัสซีงามค่ะ
คัสซีใช้คำว่าสวยมาก
โอ๊ยอะไรเนี่ย
แหนบเดิมโรงงานนะครับยังบ่เคยแตะเคยต้องนะครับแหนบจากเดิมจากโรงงานนะครับพี่น้องนะครับเป็นเพลาลอยนะครับข้างหน้าก็เป็นแหนบหน้านะครับ
อะไรเนี่ยหมาก็ได้ ค่ะ
ข้างหน้าเป็นเพลาลอยแหนบหน้านะครับพี่น้อง
เข้า อ่ะ
นะครับ พื้นนะครับเบื้องพื้นน้ำกัน
ตามมาดูตามมาดู
พื้นเป็นเหล็กตีนเป็ดตีนไก่
ปูได้เล็กแล้วนะคะ
วางทับไม้ข้างล่างอีกเทียหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ แบบจบๆเลยวางทับไม้ข้างล่างอีกทีหนึ่งเป็นคอกนะครับ
เบิ่งรูปทรงก่อน
เป็นคอกเป็นคอกนะครับ
สวยนะคะพร้อมใช้จ้ะ
ยังบ่ล่างนี่พี่น้องนะครับกูตุกกับพระท่านในล่างนะครับรถคือเดิมโรงงานอีหลีนะครับล่างไหนพระท่านในล่างดีนะครับขีดน้ำใส่นิดหน่อยนะครับ
โอเค
ยาวมานะครับ มันสิ
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับ ถังน้ำมันบ่มีห้อยกระแทกกระท่าน
นี่
นะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่เนี่ยถังน้ำมันเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะครับถังน้ำมันเดิมโรงงานเอาเก๋งภายในเบิ่งน้ำกันฟังทางนี้นะครับ
นะคะ
พี่น้องนะครับ เก๋งภายในนะครับ ฝั่งทางนี้เบิ่งน้ำกันนะครับ นะครับผ้ายางพื้นนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบ นะครับ แป้นเหยียบเบรกเหยียบคาดนะครับ ยังบ่ทันได้สึกเลย นะครับ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะครับ พี่น้อง รถมูนี่สิมีเพจอยู่นี่ นะครับ เพจก็ยังอยู่นะครับ เพจ
ไหน
เห็นบ่อยู่นี่นี่นี่ นี่อยู่นี่จะเห็นบ่นี่นี่นี่ละ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ละเพจเขาสิอยู่นี่เด้อนะครับ ประตูนะครับ ประตูแน่นๆตึ๊บนะครับนี่นะครับ ขอบสันคือเดิมอีหลีครับพี่น้องนะครับ ยังบ่เคยโป้สีบ่เคยเห็ดสีบ่เคยแตะต้องเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดแล้วนะครับผู้ใดได้รถคันนี้ไปใส่คำว่าดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับในราคา 155,000 บาทนะครับเป็นรถป้ายรถกระบะเป็นรถป้ายน้อยนะครับ เอา เปิดอันนี้ก็เอายกหัวซอยพอไอ้บาทได้หรอก
อ่ะนายช่างมายกหัวนะคะ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องนำกันเนาะค่ะเนาะ
ตบเลยครับ นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบแห่งขอรอแห่งพ่อบรรตาจักแจนนะครับบอก จังเอ้ยพี่เอ้ยน้องไปแล้วนะครับเดิมทุกมิติบางเด้อสติกเกอร์ยังตัวนี้ยังอยู่นะครับ ใยกันความร้อนนะครับทุกอย่างนะครับเป็นกระดูกกระเดี่ยวนะครับกระดูกกระเดี่ยวนะครับเป็นบางคนเครื่องก็ยังอยู่นะครับบางคนเครื่องยังอยู่นะครับซุ่มลงซุ่มล้อบ่มีผูบ่มีสอดบ่มีทะลุนะครับเด้อ นะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับแห่งขอรอปั้มกระแห่งนะครับเครื่องเป็น 4KB นะครับเป็นเครื่อง 4KB นะครับเป็นสมรรถนะสุดยอดแล้วนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ 4KB1 นะครับเป็นเครื่อง 4KB1 นะครับยังบ่เคยแตะยังบ่เคยแกะเคยงัดนะครับเครื่องยนต์นะครับมาฟังเสียงน้ำกันนะครับพี่น้อง ฟังเสียงน้ำกัน เครื่องยนต์นี่สิใส่ได้อีกโดนอยู่หรอกพี่น้อง เบรกมือใส่ได้มัด เด้อ ตั้งรอบไปอ่อนยังไง นะครับตั้งรอบไปอ่อนยังไง แล้วหมุนกล้อง ตั้งรอบไปอ่อนยังไง เนี่ยมองตั้งรอบก็ตั้งได้ปกติครับ ตั้งรอบก็ตั้งรอบได้ปกติ นะครับถือว่าโอเคอยู่เนี่ย นะครับรถยังไม่เคยแตะนะครับไม่เคยแตะเลยนะครับพี่น้อง นั่นมาน้ำกันเลย ครับ สุดยอดแล้ว หมุนรอบไว้อันนี้ต้องสูง นะ หมุนรอบลงอีกก็ได้หมุนลงอีกได้ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับบ่มีหม่องหยดหม่องเยิ้มนะครับไม่มีหยดมีเยิ้มนะครับ หมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องโกตุกเปลี่ยนให้แล้ว นะครับน้ำมันเครื่องโกตุกเปลี่ยนให้เมื่อเช้านี่พี่น้องนะครับเปลี่ยนให้พี่ให้น้องนะครับเมื่อเช้านี้ หรือว่ายังใส่งานได้อีกโดนนะครับลืมหมดละใช้ลืมใช้ลืม นะครับเอาก่อนไปสักก้อนคลิปมันยาว
ค่ะ
นะครับสมรรถนะสุดยอดนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดได้เอาไปใส่ไปสอยนะครับกะบ่อยากใส่รถกระบะมันสิน้อยโพดนะครับหันสิใส่หกล้อกะ ขี่ข้านเฮ็ดประกอบการนะครับใบขับขี่บ่ถึงนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดใบขับขี่ใหม่ใช้ใบขับขี่รถกระบะนะครับรถคันนี้นะครับใช้ใบขับขี่รถกระบะนะครับโอนไม่ต้องใช้ประกอบการนะครับเพราะว่าน้ำหนักรถเฮาบ่เกินอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับใช้เป็นทะเบียนรถปิกอัพทะเบียนรถปิกอัพ
ค่ะ อืม
นะครับใช้แบบรถกระบะนะครับว่าเรา นะครับเฮาได้รถบรรทุกนะครับได้4 ล้อใหญ่ไปใส่แต่ว่าเป็นทะเบียนรถกระบะนะครับกติกาเดียวกันกับรถกระบะนะครับเด้อรถคันนี้ นะครับเป็นกติกาเดียวกัน นะครับเอาหัวลงมานะครับนี่ประมาณนี้นะครับอยู่ล้อๆนะครับประตูปิดปั๊บนะครับสันคมเร็วนะครับพี่น้องเพราะว่ารถยังบ่เคยแตะต้องนะครับบ่เคยทำสีแม้กระทั่งชิ้นเดียวเป็นรถที่สมบูรณ์มากนะครับทนทานเยอะการเวลานะครับเป็นเครื่องยนต์88แรงม้านะครับ
อืม อ่ะสวยนะคะ
4KB1 นะครับเป็น 4KB1 ทะเบียนนะครับ3382นะครับอุบลราชธานีนะครับผอพึ่งกอไก่นี่คือหมวดตัวอักษรนะครับเหมือนรถกระบะเลยนะครับหมวดตัวอักษรผอพึ่งกอไก่3382นะครับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีแรกเริ่มเดิมที่
อ่ะ บอก เบอร์ติดต่อเลยค่ะป้าเพิ่นนี่
นะครับสำหรับ ผู้ใดอยากได้รถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับ
ค่ะ
ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ 0854468176 ครับไอ้ 0854468176 ครับบ้านยูอูเซ้านะครับบ้านโกตุกนะครับ อยู่นะครับบ้านเลขที่ 192 นะครับหมู่ที่ 5 ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยบ้านเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพขอนแก่นประมาณ 26 กิโลนะครับพี่น้องนะครับอยู่รอยต่ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจเกียงกลางมาบอกมาจากันนะครับในราคา 155,000 บาทนะครับสามารถเว่าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักก้อนขอก้าวเข้าว่าสำบายดีครับ
ค่ะ